สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล one two three <laughs> สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันนะ หรรษามหาสนุก หรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้โห เวลามันเดินไวอย่างโกหก พฤษภาแล้ว เดี๋ยวจะครึ่ง เดี๋ยวจะมิถุนาแล้วนะ <laughs> อันนี้นะ เอ่อ แรม สามค่ำ เดือนหกปี มะโรงนะ วันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ย สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใดสนใจจะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลดูดวงชะตา ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ พูดถึงความฝันแรมสามค่ำความฝัน เชื่อบ่ได้กา เชื่อบ่ได้กา นะ เอออันนี้ มาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน ศุกร์นะ มีทรัพย์มากนะ สระหัวใหม่วันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่วันศุกร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์ จะ เสียทรัพย์ นะ ในดวงชะตา นะครับ โอเค อันนี้ เดี๋ยวต่อมา เอ่อ จะมาพูดถึง เออ เห็นไหม เห็นสารตีจุเยะไหม เออแมวอาจารย์น่ารักนะ เดี๋ยวก่อน ขอ สูบโกปีก่อน สูบ สูบ <laughs> กาแฟนะ เออ บางคนบอกว่าอาจารย์กินกาแฟทุกวันเหรอ เอ้าไม่รู้เหรอ โอ้โห หลายปีนานแล้ว ทุกคลิปอะถ้าไม่มีเสียง <laughs> ก็เก๊กก็เก๊กเออนี่กาแฟนะ กาแฟนะ โกปีนะ สั่งเรื่อยๆเนี่ย ยังไม่ครบสูตรเลย ไอ้เราสั่งของแบรนด์ยี่ห้อเนี่ยแหละ เออมันมีหลายสูตร มันมีสีแดง สีฟ้า น้ำเงิน สีอะไรไม่รู้ <laughs> มันมีหลาย หลายนั่นใช่ไหมอันนี้สั่งทีละสองก่อน โอเค สูตรนี้แบบอันนี้สูตรนี้โอเคใช้ได้แล้ว ให้ครบก่อน เออ แล้วค่อยจะเลือก เลือกกินเฉพาะสูตรเดียวเท่านั้น เออ ที่อร่อยที่สุดนะ มันก็แล้วแต่ว่าจะตรงกับ รสนิยมของใครใช่ไหม เออ ตรงกับปากใคร อืม กาแฟตัวเนี้ย มันเข้าเส้นเลือดดีแต่ไม่เข้ม มันแปลกไหม มันไม่เข้ม แต่ว่ามัน มันเข้า มันเข้าเส้นเลือดอะ เออ แล้วความหอมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ใช่ไหม มันจะต้องปรับสูตรอีกเยอะเลย โอ้โห นู่นนี่นั่น เออ จาเป็นคอกาแฟสบายสบายนะ แต่ถ้า ถ้าให้ไปชงก็อาจจะลำบากหน่อยนะ คือไม่ ไอคนชง แปลกนะ บางทีคนชงกาแฟเก่งมาก แต่กินกาแฟไม่เป็น ไม่นะ <laughs> เคยไปร้านที่ไหนก็เด็กเขาชงกาแฟ โอ้โห ชงสูตรนี่ ใส่ขนาดนี้ผสมขนาดนี้ ถามว่ากินกาแฟเป็นไหม กินไม่เป็นเลย โอ้โห <laughs> แต่ทำไมมาชงกาแฟอร่อยจังวะ เออ นี่ก็ยังสงสัยอยู่เลยนะ ฝีมือนะ ฝีมือ อันนี้ ต่อมา มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภเป็นความสำเร็จนะ สาธุนะครับ ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะ ขอให้ท่านมหาเศรษฐีทั้งหลาย นะครับ ไม่ว่าท่านมหาเศรษฐี ทั้งหมดเลยของอาจารย์เยอะแยะ <laughs> ท่านมหาเศรษฐีแห่งความร่ำรวยนะ เออ คุณแม่แห่งความร่ำรวยนะ ท่านมหาเศรษฐีคุณแดงแห่งชลบุรีนะ ท่านมหาเศรษฐี อ่า คุณสมบูรณ์แห่งนอร์เวย์นะ แล้วก็ อ่า มีเยอะ จำไม่ได้ละ <laughs> คนแก่นึกไม่ออก แต่ว่าอ๋อ จำได้ จำได้ เออ นะ รวยประสบความสำเร็จในทุกประการนะครับ ตั้ง เออ นะ อันนี้ต่อมา ได้เชียมชี ใบที่โฮชีชี โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับ เออ ต้องก่อร่างสร้างตัวนะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีอุปสรรคนะ ทำสิ่งใดต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับ ระมัดระวังนะ แล้วก็ต้องมีความ อดทนสูง คือชีวิตคนเรามันต้องอดทนนะ เออ ถ้าคุณไม่ทนมันก็ไม่ไหวอะนะ ชีวิตคนเรามัน คือถ้า หลายคนเนี่ยบางทีดวงตกเนี่ยคุณทำอะไรไม่เป็นน่ะ นะเช่นลูกคนรวยเนี่ยที่จริงเนี่ยลูกคนรวยเนี่ยอาจารย์ ไม่ค่อยชอบนะ อาจารย์ดูถูกลูกคนลูกคนรวยอ่ะเออดูถูกลูกคนรวยเพราะว่า คือมัน มันสู้เด็กแบบชาวบ้านไม่ได้หรอกความอดทนนู่นนี่นั่น นะ เออถ้ามีปัญหามีอะไรเกิดขึ้นใหญ่ๆโตๆเนี่ยแก้ไขไม่เป็นครับ นะล้มละลายเครียดปวดหัว ทางเดียวฆ่าฆ่าตัวตายอ่ะมันคิดไม่ออกอ่ะเออเพราะมันไม่มีประสบการณ์ความรู้ที่จะแก้ไขปัญหา นะไม่เหมือนกับชาวบ้านโอ้โหยังไงเท่าไหร่เท่ากันเว้ยเออไม่ว่าจะยากดีมีจนจะอะไรอยู่ได้ทุกสถานการณ์ นะ ศักดิ์ศรีมันก็เป็นเพียงแค่สังกะสีครับ บางคนยึดติดนะโอ้ยไม่ได้นะฉันต้อง ต้องอย่างนี้นะฉันไปกินอย่างนี้ไม่ได้นะโอ้โห น่าน่าน่ะ เออคือต่ออาจารย์ถึงบอกไง ต่อให้คุณมีลูก จะดีอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคุณส่งลูกคุณไปที่วัดเลยลูกคุณต้องลำบากทุกคนลูกต้องลำบากอย่าให้ท้ายลูกอย่าเลี้ยงลูกแบบไข่ในหิน เออพอลูกคุณเกิดมาเสียคนพ่อแม่รังแกฉัน นะให้ท้ายไม่ฝึกลูกประเคนให้ทุกอย่างเลยโอ้โห มันก็ ได้ใจใช่ไหมเออคือคุณไม่ต้องห่วงหรอก นะรักอะไรนะ รักงูให้ผูกรักลูกให้ตีครับมันก็ต้องตีนะต้องอบรมสั่งสอนนะ เออถ้าอาจารย์มีลูกเนี่ยบอกตรงๆเลยอาจารย์จะส่งไปวัดเส้าหลินถ้าเป็นลูกชายส่งไปวัดเส้าหลินครับ ผู้หญิงส่งไปงอใบครับ เออถ้าในไทยก็ส่งไปหาหลวงพ่อผู้หญิงส่งไปหาแม่ชี <laughs> อันนี้ก็ แล้วแต่นะเออคนเรามันต้องทำได้ทุกสถานการณ์นะเมื่อยามดวงตกเนี่ย <coughs> มันต้องสู้ นะคุณลองเลยเนี่ยลูกเศรษฐีเนี่ยนะเออไปดิลองไปดิไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปเป็นคนรับใช้ไปเป็นพนักงานไปเป็นลองดูสิ ทำได้ไหม ทำไม่เป็นทำไม่ได้เลยนี่ดูถูกเลย เออเพราะฉะนั้นคุณสบายมาตลอดชีวิตไง นะถ้าคุณทำได้เนี่ยถือว่าคุณเก่งนะ เออทำได้ถือว่าคุณเก่งนะ อย่างตอนนั้นอาจารย์ ช่วงปีสี่สิบเนี่ยล้มละลายมันล้มหมดอะ เจ๊งบง <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะเออเอ๊ะตอนหลังหลังจากนั้นเนี่ยก็ไป เอ่อทำนู่นทำนี่นะทำหมดนะไปเป็นลูกจ้างเขานะจากตัวเองนายนายจ้างล้มนู่นไปถึงทำเคยไปทำไอ้ร้านที่เป็นเป็นเครื่องตัดอะ รถตัดกระดาษอ่ะโอ้โห กระดาษเนี่ยมันเป็นเป็นศอกเลยนะ เออกระดาษหนาเป็นศอกเลยนะเครื่องตัดออกมาชืบมันแป๊บเดียวเลยเรียบร้อย เราก็ทำแบบตัดใช่ไหมเอาใส่เข้าไปตัดปั๊บปั๊บ เออเป็นโรงงานคนจีนเล็กๆไม่ใช่ไม่ใช่โรงงานใหญ่หรอกนะแล้วจ้างรายวันใช่ไหมไปทำนู่นนี่นั่นไปคือทำอยู่ตรงนั้นได้แค่สองสองอาทิตย์อะ คือคนเราเนี่ยนะมันจะมองคนออก คนที่เป็นเฒ่าแก่เนี่ยนะคือมีความรู้มีประสบการณ์เขาจะมองคนออกว่าเฮ้ยคนนี้มันมันต้องเป็นนี่เนี่ยมันไอคนนี้ต้องเป็นลูกจ้างอะไรเงี้ยนะเออแล้วพอเราไปครั้งแรกเนี่ยไอ้เฒ่าเฒ่าแก่โรงงานก็อายุก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเออรุ่นรุ่นก่อนออกมาเอ๊ะมองเอ๊ะ คือมันแปลกอะแต่เขาก็พูดกับอาจารย์ดีนะเออนู่นนี่นั่นดูแลดีก็คือการปฏิบัติอะแต่ถ้าไปพูดอีกคนนึงเขายังพูดเลยเอ๊ะทำไมถึงมาทำอย่างนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือลักษณะของอาจารย์เนี่ยมันมันไม่เหมือนกับ ลูกจ้างมันต้องเป็นเฒ่าแก่ หรือเป็นผู้บริหารน่ะนี่ไงคือการมองคนออกครับลักษณะท่าทาง เออแต่คนจีนนะแต่ก็ทำตรงนั้นได้แค่ สองอาทิตย์ก็เลิก แคชเชียร์ก็ทำมาแล้ว ทำมาแล้วนู่นแคชเชียร์ทำตั้ง สองเดือนมั้งเออตีดตีดตีดกด ตีดโอ้โหของสนุกเลยพบคนเยอะนู่นนี่นั่นเออนะแต่ว่ามัน <laughs> ด้วยสุขภาพเพราะตัวเองเป็นอะไรนะเซอร์คอร์ดเออยืนนานไม่ได้ <laughs> ทำอยู่ตรงนั้นก็ได้สักสองเดือนกว่าๆนะ เออตอนนั้นก็น้ำท่วมอะไรก็ตกงานเรียบร้อยครับ <laughs> สนุกสนานดีโอ้ยตายชีวิตคนเรามันต้องสู้นะ เออโอกาสมีเสมอครับ นะพอนู่นนี่นั่นมาขายที่เป็นนายหน้าขายได้ถูกโกงอีกโอ้โหสนุกสนานเลยครับ แล้วก็ได้มาส่วนหนึ่งเนี่ยนะ ถ้ามันไม่โกงอาจารย์ไปห้าแสนนะป่านี้คืออาจารย์ไม่มานั่งจำ <laughs> เออมันก็ยังพอที่จะนั่นบ้างนะแต่ว่ามันก็เจ็บใจนะเออรับปากทุกอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะสุดท้ายบอกไม่ได้พูดเออดีมึงไม่ได้พูดชาติหน้าฉันใดมึงต้องมาใช้นี่ล้างตีนกูเออนี่แค้นมากเลยนะเนี่ย อันนี้ต่อมามาพูดถึงนะครับเออถึงไหนกันเนี่ย <laughs> ความรักของคุณจะมีอุปสรรคนะนู่นนี่นั่นก็ต้องระวังนะเออ ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้เนี่ย นะครับไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่ การสมัครงานช่วงนี้ก็จะมีอุปสรรคนะขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจต่อไปอดทนพูดถึงคะแนนสอบค่อนข้างต่ำพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี่ยอาจจะเรื้อรังคุณจะต้องตั้งใจในการรักษา โรคที่ระวังเกี่ยวข้องกับหูหัวใจไตและโรคประสาท เออโรคประสาท นะ อันนี้ต่อมา มาถึงดูดโกปีก่อน อืม เอ่อคนเราเนี่ยนะตาคนเราเนี่ยถ้าถ้ามองคนออกเนี่ยคุณจะมองทะลุปูโป่งเลยเฮ้ยโอ้โหคนนี้เนี่ยมันดูไม่ธรรมดาไว้มอง เออทำไมมันอย่างนี้ไหมเห็นไหมคนเป็นเท่าแก่จะมองคนออกว่าลักษณะของฉันมันไม่น่ามาทำอย่างนี้ไง <laughs> จริงนะและการแต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่เหมือนคนอื่นหรอกเออ เขาพูดดีนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึง อ่า ดวงชะตาตามวันเกิด นะครับเออพูดถึงเนี่ยนะ วันเกิดสีที่ควรเว้นให้เว้นสีดำนะดำไม่ดีสีที่ดีก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียวเป็นต้น สีที่ดีสุดก็คือสีชมพูครับ นะทิศที่ดีก็คือทิศตะวันออก เฉียงใต้คือทิศเศรษฐี เออไม่รู้ว่าใครจะนั่นยังไงทิศไหนจะนะอาจารย์ถือว่าทิศนี้เป็นทิศเศรษฐีครับ นะถ้าหน้าบ้านคุณมีกลิ่นหอมปลูกต้นไม้ตรงนี้แล้วปล่อยให้โล่งมีลมพัดคุณจะมีข่าวดีมีโชคลาภเข้ามาตลอดครับ เป็นมงคล แต่ถ้าเหม็นพัดเข้ามาโอ้โห ไม่ไหวเลย เออคุณจะมีเรื่องที่หลายๆอัปมงคลเข้ามานะคุณต้องทำหน้าบ้านให้หอม นะและไอ้ถังขยะที่ตั้งหน้าบ้านเนี่ยนะ ถ้าจะตั้งตำแหน่งหน้าบ้านที่ถูกต้องตั้งขวามือครับ ถังถังขยะต้องตั้งขวามือเท่านั้น เออมันมีมันมีคำตอบในทางฮวงจุ้ย นะแต่ไม่พูดเดี๋ยวมีคนลอกไป <laughs> คุณอยู่ในบ้านถังขยะต้องอยู่ขวามือนะครับอย่าไปอยู่ซ้ายมือนะเพราะมังกรไม่ชอบของเหม็น นะนะคุณก็ตั้งต้องตั้งตรงนี้นะ เอออันนี้ต่อมา มาพูดถึง อ่า ตัวเลขนำโชค นะก็จะมี สาม สอง สี่ สาม สอง สี่ได้นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการพูดนะคือคุณพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่เสียหายเพราะมีคนเชื่อถือ ในคำพูดของคุณการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับต่อมาคนวันอาทิตย์ให้ระวังปัญหาสุขภาพสายตาปวดศีรษะบ่อยความดันโลหิตเส้นเลือดตีบ โรคหัวใจ นะ เออเกือบครบเลย อืมไม่ใช่พลังคลื่นนะ <laughs> ลมมันขึ้น <laughs> เล็กน้อย ต่อมา คนเกิดวันจันทร์นะเพราะความเรียบร้อยของเจ้าชะตาเนี่ยนะส่งผลให้มีคนเกรงอกเกรงใจศรัทธาคุณเป็นอย่างดีนะ เอ่อต่อมาคนเกิดในวันอังคารเนี่ยนะครับถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความรับผิดชอบ จะได้รับผลตอบแทนมีผลกำไรที่ดีมีความขยันโชคและขยันและรวยสำเร็จนะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยการเจรจาตกลงสัญญาหลักทรัพย์หลักฐานบ้านที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ดี คนวันเสาร์เนี่ยมาไม่ดีในดวงชะตา ต้องอดทนนะครับ <coughs> ปัญหาเก่าๆเนี่ยนะเออต้องใจเย็นนะ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเพราะเพราะความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาส่งผลให้เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับของผู้หลักผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นอย่างเต็มที่ ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับต้องระวังความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งหาสาเหตุไม่พบเนี่ยอันนี้มันมัน มันบ่งบอกได้ชัดเจนเลยเนี่ยตามหลักสถิติ ตามดวงดาวนะ เออราหูกาลากินีเนี่ยคุณต้องระวังความเสียหายก็เป็นเก่าๆคำเก่าเหมือนกัน กับดาวเสาร์ นะ แล้วก็เนี่ยอย่างที่ บิ๊กตำรวจที่เป็นอยู่เนี่ย ดาวประจำตัวกาลากินีอยู่การเงินเนี่ยมันเรื่องเงินที่มาที่ไปอย่างไรต้องพิสูจน์นู่นนี่นั่นจริงอย่างไรเนี่ยมันคือจากดาวนะ ไม่ใช่มโนหรืออะไรเงี้ยนะก็ต้องไปพิสูจน์กัน ว่ามันเอ๊ยยังไงเงินเข้าออก คือแต่อาจารย์ก็ตั้งข้อสังเกตเนี่ย คือมันถ้าผิดก็ผิดหมดอะ <laughs> ถูกก็ถูกหมด คุณไม่รู้เหรอฮะคุณเคยดูหนังไหม ตำรวจเลี้ยงสายไหมเลี้ยงสายลับไหม เออเลี้ยงสายลับไหมเงินผ่านโอนเงินโอนให้สายลับ นะแล้วโอนอ่าอันเนี้ย อะไรนะพวกโจรพวกอะไรนะโอนโอนไปโอนมา โอ้ <laughs> อันเนี้ยต้องตั้งต้องตั้งตั้งต้นก่อนเลย ตำรวจเลี้ยงสายครับสายลับ เออแล้วมันจะรับขนาดไหนเรื่องเงินมันไปทางไหนเส้นทางทางการเงินนู่นนี่นั่นนะ ตำรวจเลี้ยงโจรอะไรเงี้ยนะมันคือเขาเลี้ยงถ้าเลี้ยงไว้ใช้งานอ่ะดี แต่ว่ามันมันก็พูดยากอะนะมันอะไรมันจริงใช่ถูกเท็จ <laughs> มันใช่ไหมเออมันไม่รู้ไม่รู้มึงมาถามแล้วไม่รู้เนี่ยนะ อันนี้ต่อมา ครบแล้วนะเออ มาพูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับวันนี้เนี่ยนะดาวจันทร์เสียนะครับช่วงสองทุ่มสิบห้า ใครทำงานกลางคืนต้องระวังรถชนสุนัขกัด คนทำร้าย ต้องระวังนิดนึง ทำงานกลางคืนเนี่ยนะครับ แล้วต่อมามาพูดถึงในเรื่องของระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาว นะดวงชะตาในวันนี้เนี่ยนะครับ วันหนูไม่ถูกกับม้า นะ วันนี้ไม่เหมาะขึ้นเขาลงเรือนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรเลยนะ อย่าไป adventure อย่าไปอะไรนะครับ เอ่อหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบถังข้าวเตียงนอน นะ เพราะจะเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่น เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าเซ็นสัญญาเซ็นได้นะครับ ออกรถค้าขาย ตั้งเตียงนะ ตั้งเตียงได้วันนี้ เออก็คือจัดฮวงจุ้ยอ่ะ คือจัดตำแหน่งที่นอนฮวงจุ้ยของอาจารย์เนี่ยนะ เออตำแหน่งที่ดีๆส่งส่งเสริมให้ดวงคุณประสบความสำเร็จนะ ถ้าบ้านคุณทิศทางถ้าโอเค ถ้ามันตรงตามตำแหน่งที่ดี หัวนอนคุณสามารถชิดกำแพงได้ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ว่าบางบ้าน ทิศทางมันไม่มันไม่ได้ คุณจะต้องนอนกลางบ้าน นอนลอย นอนกลางเลยนะ แต่โดยทางแก้ก็คือให้คุณไปหาตู้เสื้อผ้ามาหนึ่งตู้ กั้นหัวนอนครับ เพื่อเป็นภูเขา เออมันสามารถแก้ตรงนี้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถนอนได้นะครับ ไอ้ตรงตู้เสื้อผ้าห้ามเป็นขายกลอยไม่ได้ ต้องพื้นทึบ ถึงเป็นภูเขา ถือว่าดีจะมั่นคง คุณสามารถนอนได้ นะครับ คือตำแหน่งทิศทางนอนไม่เหมือนกันนะ เออไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าอาจารย์จัดเนี่ยบางคนไม่เข้าใจอะไรเงี้ยนะทำไมนอนไอ้นี่หันมาทางนี้ <laughs> แต่พอจัดปุ๊บหลังจากนั้นคุณนอนไปเนี่ยโอ้โหชีวิตคุณเปลี่ยนทันตาเห็นครับ ดวงชะตาโชคชะตาฟ้าลิขิตส่วนหนึ่ง นะ กับฮวงจุ้ยคือพลังงานทางธรรมชาติ นะครับ เสริมให้คุณเนี่ย ดวงคุณดีขึ้นนี่คือการเสริม นะท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศเหนือ คือโชคลาภ เวลาที่ดีนะครับ เจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะ บ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็น ห้าทุ่มถึงตีสาม นะครับ แต่คุณเลือกตามเวลาตามนี้ได้เลยตามใจชอบ สีประจำวันเหลืองน้ำตาล สีโชคลาภคือเขียวอ่อนเขียวเข้ม นะ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึง ในเรื่องของ ราศีจักรนะ อืม เอ่อถ้าคุณเป็น เป็นเฒ่าแก่เป็นคนที่แบบว่าดีนะมีบุญอะไรเงี้ยนะ เอ่อดวงชะตาดีได้ทำงานที่ดีมั่นคงคุณก็ต้องอย่างน้อยๆคุณต้องมองคนออกอะ มองคนออกเอ้ยคนนี้มัน เออดีเว้ยคนนี้เป็นเหมาะเป็นผู้บริหารคนนี้เป็นเฮ้ยไม่ธรรมดานะไอ้คนนี้มันต้อง มันต้องเป็นลูกจ้างตลอดชีวิตอะไรเงี้ยนะเออมันไม่ต้องไอ้คนที่มัน เนี่ยต้องมองคนออกเนี่ย นะ ต่อมานะครับมันเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษดวงชะตาคุณเนี่ยเสาอยู่ลาภะ กัมมะอุสาหะคุณต้องเหนื่อย อดทนครับขยันขันแข็งนะเออหนักเอาเบาสู้จะประสบปาฉาเบียนะดวงชะตาคุณเนี่ยดาวอังคารอยู่วินาศ นะครับโชคลาภก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่อาจจะมีอย่างไม่คาดฝันก็ได้ นะดวงคุณต้องค่อยเป็นค่อยไปส่วนการเงินได้ตังค์ครับสมหวังชาวราศีเมษระวังคุณได้เงินมาปุ๊บหมดทันทีในหนึ่งเดือน นะคุณจะหมดอย่างรวดเร็วถ้าคุณใช้เงินแบบโง่ๆนะครับเอ่อต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภชาวราศีพฤษภดวงชะตาคุณเนี่ยนะ ดาวประจำตัวก็กุมรักดีนู่นนี่นั่นชีวิต นะครับอีกไม่นานก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณรอจังหวะ นะบ้านทรัพย์สินคุณมีโอกาสอยู่แล้วจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นะครับยังมีรายจ่ายอยู่นะการเงินต้องวางแผนให้ดี ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย กรรมวินาศตลอดหนึ่งปีครับ เปลี่ยนแปลงได้ค่อยเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งไปเป่าเป่าประกาศเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยแล้วค่อยๆทำไปปรับปรุงรีโนเวททำไปอย่าเพิ่ง คุณอีกปีนึงน่ะ ค่อยเปิดตัวอย่างเต็มที่ นะในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยนะครับก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะวางแผนการเงินให้ดี ต่อมาชาวราศีกรกฎคนกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวอังคาร คุณอยู่สู่พระสำเร็จสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จแต่ให้ระวังเครดิตชื่อเสียงนะดาวมันเสียคือมันอาจจะมีอุปสรรคอ่ะ เออนี่คือ ร้อยเปอร์ไม่ร้อยพันเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันมีดาวเสียอยู่ด้วยเนี่ยคุณเลิกคิด มันอาจจะได้นะ แต่ว่ามันไม่ดี เออในดวงชะตาในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยอาทิตย์อยู่ลาภะ นะดวงชะตาคุณจะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับความรักก็ต้องประคับประคอง ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับ ดวงคุณ อาพฤษภมาดีแล้วงานดีนะครับมาโอเค เดี๋ยวเงินคุณก็เข้า เงินต้องเข้าอ่ะ เออช่วงเนี้ยเดือนนี้เดือนหน้ามันต้องเข้า แต่ถ้ามันไม่เข้าแสดงว่ามันไม่ใช่แล้วคุณอาจจะโดนหลอกนะต้องระวังนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ ชาวราศีกันย์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะอิทธิพลดาวพุธคุณยังเป็นมรณะ ใจเย็นๆนะครับการเงินคุณมาแล้วเดี๋ยวจะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อีกไม่นาน นะครับชีวิตคุณประคับประคองให้ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนตุลดวงชะตาคุณการงานเนี่ยติดต่อกับคนเยอะๆนู่นนี่นั่นเป็นผลดี นะครับจะมีความสำเร็จมีการติดต่องานเข้ามาการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่คนตุลเนี่ยเงินก้อนใหญ่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย ต้นเดือนมิถุนา วันที่สอง เงินอะไรวะ <laughs> ไม่รู้นะ เงินดีนะของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> พิจิกคนพิจิกดวงคุณดีอยู่แล้วคุณมีอาทิตย์กับพฤหัส นะ อาทิตย์ไม่ถูกมฤตยูแต่มีพฤหัสอยู่ก็ยังโอเค นะครับชีวิตคุณเนี่ยต้องเร่งสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อให้เกิดในสิ่งที่ดีเพราะมฤตยูมันตัวพลิกผัน คุณอยากรวยอาจจนก็ได้ คุณอยาก <laughs> คุณจนอยู่คุณจะรวยอย่างไม่คาดฝันก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสวดมนต์ครับปฏิบัติธรรมครับเป็นผลดีที่สุด วันนี้คุณก็จะมีโชคนะต่อมาชาวราศีธนู คนราศีธนูดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ย นะครับพุธอยู่ภพปุตตะงานคุณยังดีอยู่เห็นราศีธนูหลายคนมีงานเข้ามาเยอะแยะติดต่อ บางคนก็เรื่องมากเรื่องงานเขาติดต่อมาไปปฏิเสธเขา แหม ไม่อยากจะพูดว่าคุณโง่จริงๆเลยนะเนี่ยนะแต่ก็เกรงใจนะเออคุณคนรอนานนะคุณ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ ต่อมาดาวการเงินคุณเนี่ยเสาคุณก็อยู่สหชาคุณมีรายจ่าย นะครับแต่คุณต้องขยันในการหาเงินหาทองต้องขยันนะมีโอกาสสำเร็จได้เงินเยอะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรคนมังกรดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย งานคุณอยู่สุภะดีเป็นเกษตรครับดีครับงานดีครับ การเงินก็ดาวประจำตัวอยู่พบการเงินหาเงินได้ถ้าคุณขยัน นะแต่ก็จ่ายแหละเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่เพื่อนฝูงไว้ใจไม่ได้นะครับ ต่อมาชาวราศีตุลได้กุม กุมอาจจะเหนื่อยนะเพราะอุตสาหะกุมรัก เออร้อยทั้งร้อยอ่ะไม่ว่าดาวใดเป็นอุตสาหะกุมรักชีวิตคุณมันเหนื่อยถึงแม้ว่าพื้นดวงดีคุณก็เหนื่อยอยู่ดี นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยในด้านของการเงินการทองเนี่ยดาว พฤหัสคุณไปอยู่พันธุเงินเข้าบ้านมีคนช่วยเหลือคุณได้ตังค์ สำเร็จสำเร็จรวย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  ต่อมาชาวราศีมีน คนมีนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการเงินเนี่ยอังคารกุมรักอยู่แล้วครับ จะมีเงินเข้ามามีโชคนะเออพูดคุยให้ดีเข้าไว้ต้องรู้จักพูดนู่นนี่นั่น นะครับคุณยังมีโอกาสได้เงินอยู่ชาวราศีมีน นะครับเรื่องงานไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะประสบความสำเร็จสมัครงานก็มีโอกาสได้งานนะ โอเคอันนี้ครบสิบสองราศีท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ